แม้ว่าจะได้เซ็นสัญญาแล้ว แต่อุปสรรคในการออกอัลบั้มของ Kanye ก็ยังไม่หมดแค่นี้ โปรเจกต์เป็นไปอย่างล่าช้าเพราะค่ายไม่ได้ให้ความสนใจเขาในฐานะแรปเปอร์นัก แต่เขาก็พยายามทุ่มเทอย่างหนักเพื่อทำอัลบั้มนี้ให้สำเร็จจนกระทั่งเขาประสบอุบัติเหตุเนื่องจากการอดนอนจากการทำเพลงในสตูดิโอจนต้องเย็บขากรรไกรหลายจุด หลายคนคงคิดว่าเขาคงกลับมาแรปไม่ได้อีกแล้ว แต่ด้วยใจที่สู้เกินร้อยของ Kanye ก็ฝืนเข้าห้องอัดใน 2 อาทิตย์ต่อมา เพื่อแรปเพลง To the Wise ทั้งที่ยังมีไหมเย็บขากรรไกรอยู่เขาถ่ายทอดความเจ็บปวดและการต่อสู้ผ่านเนื้อหาเพลงที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้ และชีวิตที่ผ่านมา ซึ่งถ้าฟังจากเพลงนี้ดีๆจะสังเกตได้ว่าเขากำลังแรปแบบกัดฟันอยู่ Kanye นำเพลงนี้ไปรวมอยู่ใน mixtape Get Well Soon ก่อนที่จะปล่อยออกมาเป็นซิงเกิลแรกในปี 2003 ให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างเป็นทางการและได้เสียงตอบรับที่ดี ทั้งยังทุ่มงบส่วนตัวถึง 40,000 เหรียญเพื่อทำ MV เพลงนี้ค่ายเห็นความตั้งใจของเขา และหันมาสนับสนุนการทำอัลบั้มอย่างเต็มที่ พอซิงเกิลที่ 2 Slow Jam ที่ feat กับ Twista และ Jamie Foxx ปล่อยออกมามันก็ดังแบบสุดๆ จนขึ้นอันดับหนึ่งของชาร์ตบิลบอร์ดในอเมริกาเป็นครั้งแรก แล้วในที่สุดอัลบั้ม The College Dropout ฝีมือการ produce ของเขาเองวางจำหน่ายในปี 2004 โดยประสบความสำเร็จอย่างงดงามทั้งยอดขายถึง 4 ล้านกว่าก๊อปปี้ทั่วโลก ซึ่งปีต่อมาเขาก็ได้คว้ารางวัล 3 รางวัลจากเวทีแกรมมี่อวอร์ดสาเหตุสำคัญที่ทำให้อัลบั้มนี้ประสบความสำเร็จก็คือ เนื้อหาที่แตกต่างจาก gangsta rap ที่โด่งดังในยุคนั้น ที่ชอบพูดถึงเรื่องแก๊งยาปาร์ตี้แต่พูดถึงเรื่องทั่วๆไปในชีวิตคนเรา อย่างเรื่องวัตถุนิยม รายได้ การศึกษาครอบครัว และความศรัทธาในศาสนาแทนผนวกกับ sound จากแนวดนตรีหลากหลาย บวกกับฝีมือการทำเพลงอันยอดเยี่ยมและสไตล์การนำเพลงโซลเก่าๆมาเร่ง speed เป็น sample ที่เป็นจุดเด่นและลายเส้นของเขา จนมีศิลปินคนอื่นๆทำตามกันไปทั่ว Kanye เลยต้องพยายามหนีไปหา sound ใหม่ๆ มาใช้ในอัลบั้มในเวลาต่อมา อัลบั้มที่ 2 The Late Registration จึงกลับมาพร้อม sound ที่แตกต่างจากชุดแรกและมีความสดใหม่สำหรับวงการฮิปฮอปโดย sound จากเครื่องสายนานาชนิดที่คราวนี้ Kanye ลงทุนจ้างวงออเคสตราของจริง ตามความถนัดของแนวเพลงมา produce อัลบั้มนี้โดยเฉพาะเพื่อให้ sound ได้คุณภาพอย่างที่เขาต้องการ ผลก็คืออัลบั้มนี้ประสบความสำเร็จไม่น้อยหน้าอัลบั้มแรกแม้จะเข้าสู่ยุคที่ยอดขายซีดีตกต่ำแล้วก็ตาม โดยมี Gold Digger เป็นเพลงฮิตพอมาถึง Graduation อัลบั้มที่ 3 ของ Kanye ก็จัดหา sound ใหม่ๆมาผสมผสานอีกครั้ง เขาใช้เครื่องดนตรีสังเคราะห์เยอะขึ้น ใช้ sample น้อยลง และ feat กับศิลปินรับเชิญน้อยลงด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ อัลบั้มนี้วางจำหน่ายในวันที่ 11 กันยายน ปี 2007 ซึ่งตรงกับวันวางจำหน่ายของอัลบั้ม Curtis ของ 50 Cent ที่กำลังโด่งดังถึงขีดสุดอยู่พอดีทำให้สื่อต่างๆ พากันสนใจว่าระหว่างฮิปฮอปสไตล์ใหม่ของ Kanye กับแรปของชาวแก๊งอย่าง 50 Cent ใครจะชนะ ผลก็คือ Graduation ทำยอดขายทิ้งห่าง Curtis ไปอย่างขาดลอย และขึ้นไปอันดับหนึ่งของชาร์ตบิลบอร์ดตั้งแต่สัปดาห์แรก เหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการฮิปฮอปที่ทำให้แรปเปอร์รุ่นหลังๆ สร้างสรรค์ผลงานเพลงในแนวทางที่แตกต่างจากสมัยก่อนมากขึ้น Kanye ณเวลานี้ถือว่าสามารถเปลี่ยนวงการฮิปฮอปได้สำเร็จ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อดอนดาเวดแม่ของ Kanye เสียชีวิตกระทันหันระหว่างการผ่าตัดศัลยกรรมพลาสติก ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ได้กระทบกระเทือนจิตใจของเขาอย่างรุนแรงและยังคงส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพจิตของเขาจวบจนถึงเวลานี้ เหตุการณ์เหล่านั้นทำให้ทิศทางของอัลบั้มที่ 4 อย่าง 808 and Heartbreak ที่วางแผงในปี 2008 เปลี่ยนแปลงจากเดิมไปมาก ทั้งเนื้อหาที่เศร้าหมอง เสียงร้องที่ใช้เอฟเฟกต์ auto-tune เยอะขึ้น รวมไปถึงดนตรีที่เน้นเสียงสังเคราะห์หม่นๆ มีความเป็น R&B และ electropop มากขึ้น ลดทอนรายละเอียดของดนตรีลงอย่างชัดเจน ราวกับอัลบั้มนี้เป็นผลงานทดลองแถมคานเยยังร้องเพลงเยอะขึ้น แต่กลับแรปน้อยลง ส่งผลให้แฟนๆ หลายคนไม่ชอบมัน แต่กลับกัน นี่ถือเป็นผลงานอัลบั้มระดับคูลของ Rapstar New School รุ่นใหม่มากมายในยุคนี้ แต่จุดตกอับเล็กๆ เหล่านี้ เป็นเสมือนก้าวแรกต่อการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคานเยในอนาคต เพราะในปีเดียวกันนั้น เขาก็ได้เริ่มออกทัวร์กับเลดี้กากาและเข้าฝึกงานกับเฟนดี้ที่ที่เขาจะได้พบเจอกับเพื่อนรักนักออกแบบของเขา ซึ่งจะมีบทบาทกับชีวิตของเขาเป็นอย่างมากในเวลาภายหลัง ที่มีชื่อว่า Virgil Abloh ที่เจ้าของแบรนด์ Off-White ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง เมื่อคานเยทำอัลบั้มที่ 5 My Beautiful Dark Twisted Fantasy เขาดึงเอาจุดเด่นของอัลบั้มเก่าๆมาใช้ได้อย่างลงตัว ทั้งยังระดมทีมศิลปินมากมายมาร่วมงานในครั้งนี้ ผลงานครั้งนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์อย่างคับคั่ง ขึ้นไปครองอันดับหนึ่งของบิลบอร์ดและทำยอดขายทะลุเป้า รวมถึงคว้ารางวัล Best Rap Album จากแกรมมี่ได้อีกครั้ง หลังจากนั้นคานเยก็ได้ร่วมงานกับแรปเปอร์รุ่นพี่ที่สนิทสนมกันมานานอย่าง Jay-Z ในอัลบั้ม Watch the Throne ที่วางจำหน่ายในปี 2011 ซึ่งประสบความสำเร็จทั้งด้านยอดขาย และคำชมจากนักวิจารณ์ตามคาด นอกจากนี้ทัวร์ Watch the Throne ยังทำสถิติเป็นทัวร์ที่กวาดรายได้มากที่สุดในวงการฮิปฮอปอีกด้วย และในปีเดียวกันนั่นเอง kanyewest ก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคิมคาดาเชียนผู้หญิงที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาลและเรื่องราวเหล่านี้จะยิ่งเข้มข้นเร้าใจมากขึ้นไปอีก ติดตามต่อใน part ที่ 3 นะครับ